แข็งแรงแล้ว
หยิบเทียนออกเอง
เอาไป
เอาเทียน
เอาเทียนไปก่อน
ปีหน้าปีหน้าสี่ทีสี่ขวบ
ป๋องที่เกิดหลานเอา
ต่อไป
เดี๋ยวจะเก็บไว้ตั้งห้าสิบสี่แล้วกันนะ
เอาเก็บไว้ก่อน
ห้าสิบสี่รอบนะ
โอ้ในเซตที่สองรอบ
ไม่เอาหยาบคายมากเลยอะ
พูดอะไร
ใจร้ายมากเลยหนูอุตส่าห์จ้อง กินให้อิ่ม
รู้
ยังยังไม่ถึงรังเดี๋ยวก่อนถึงรังนึงยังมีความสุขแน่
รู้ว่าแซวมัน
น้ำหวานบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะไปต่อที่นั่น
แม่
สาธุ ตกใจเลยอ่ะ นะคะ ขอสวยขึ้นสุขภาพแข็งแรงน้องนะ กินสองคน พอให้น้องยัง
โอ้เธอความก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ
จ้าสปาย
สปายมาฝากก็รู้แล้ว
อ่า
จะไปไม่เอาเอามีเอาเอามีเม็ด
สองไอ้พวกนั้นน่ะตัดให้มัน
ไอ้
ยายทีนึงก่อนลูก
คุณยาย
เปิดอะไรล่ะ
ตบขาว
นมนมเขามีนะ
ตัวเองเคยดูดนมนะ
นมเขาก็กิน
เออ
อยู่กับแม่
คุณยายแข็งแรง
สี่
นู่นฟังฟัง
สวยขึ้นสวยขึ้น
สี่ป๋องต้องตัดเป็นห้าชิ้น
นะคะ
ตัดเป็นห้าชิ้นให้ตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
รู้เรื่อง
ขอเค้ก
ข้าวต้มเครื่อง
ป๋องต้องกินด้วย
ไม่ใช่เอานี่อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวน้ำหวานไม่ได้เม็ดน้ำหวานแล้วน้อยใจ
ไอ้สองคนนั้นยังไม่ได้เม็ดเลย
นี่คนละเม็ดนี่ไง
มีคนละสองเม็ดแล้ว
รับรับจะรับก่อน
ไม่มันมีแล้วคนละเม็ด
รับ
หวานนะเนี่ยหวาน
นโมให้นโมให้นโม
เอารับของที่ค่ะ
อันนั้นอันนั้นของนโม
อันนี้ของเราขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้ของเขา
เดี๋ยว
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะ
อันนี้
ควรฝากคุณคุณหลานหมูนะคะ
เอา
เอาโมไม่กิน
ฝากให้คุณ
โมอร่อยนะเค้กเจ้านี้อร่อย เค้กเจ้านี้อร่อยลูก
อันนี้มันมีโอริโอด้วยนะ
กินเค้ก
หวานหน่อยออกเฟซแล้ว ไอ้
ร้านอ้าปากทุเรศมาก
งาบ
อ้ามอ้ามยาป้า